สวัสดีค่ะ พี่มิ้นวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าจะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างไร ให้สามารถเปิดเปิดตาที่สามได้ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ว่า จริงๆวิปัสสนากรรมฐานไม่ควรเพ่งเล็ง เอาความสามารถที่เป็นไปในพวกหูทิพตาทิพเจโตปริยญาณไม่ควรจะเพ่งเล็งเอาอะไรพวกนั้นเลย และจริงๆแล้ววิปัสสนากรรมฐาน พึงมีพึงตระหนักอยู่ว่าการสร้างเหตุปัจจัยนั้นสร้างเหตุให้ดีที่สุด แล้วสิ่งที่จะบังเกิดขึ้นเป็นผลนั่นคือปัญญา ส่วนอานิสงส์ประเภทอื่นๆนั้น ก็ให้เป็นเรื่องของเหตุปัจจัย ให้วางใจเช่นนี้ ไม่เช่นนั้น แม้แต่วิปัสสนาเหตุของเราเองก็จะไม่เต็มไม่บริบูรณ์ วิปัสสนาญาณก็จะไม่บังเกิด แต่อยาก จะได้ในสิ่งที่เป็นอภินิหาร และสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นความรู้พิเศษ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการที่จะทำให้เราบังเกิดดวงตาเห็นธรรมหรือบรรลุมรรคผลนิพพานของพระศาสดาได้ การจะเปิดตาที่สามนั้น จริงๆมันก็จะต้องเป็นอาศัยจำพวกบุญประเภทแสงสว่าง สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้า ก็ นับเอาที่การถวายเทียนหรือสิ่งที่ให้แสงสว่าง เช่นพวกเทียนนั่นแหละ แต่แต่สมัยนี้เป็นสิ่งที่มีไฟฟ้าก็อาจจะอาศัยบุญประเภทที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้วัด หรือประเภทให้หลอดไฟ ถวายหลอดไฟ ถวายโซลาร์เซลล์ ถวายอะไรก็ตามแต่เพื่อเอื้อให้เกิดการมองเห็น หรือ ปฏิบัติ หรือถวายต่อผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เช่นถวายทุกๆอย่างเพื่อเอื้ออำนวย ไม่ว่าจะเป็นภัตตาหาร หรือว่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่เอื้ออำนวยจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบริโภคต่างๆ นี่แหละเอื้อต่อการมองเห็น เพราะ เมื่อเราเอื้อความสะดวกสบายให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นพระหรือโยคีผู้ปฏิบัติก็ตาม ก็จะทำให้พวกเขาสะดวกสบายมากขึ้นและปฏิบัติได้อย่างเต็มที่ ปฏิบัติเต็มที่ก็สามารถเอื้อต่อการบรรลุดวงตาเห็นธรรมได้ นี่แหละเขาเรียกว่าบุญอะไรที่เอื้อต่อการมองเห็น ไม่ว่าจะเป็นมองเห็นด้วยตาเนื้อหรือมองเห็นด้วยตาใน บุญประเภทนั้นนั่นแหละจะนำไปสู่ตาทิพย์หรือตาที่สามได้ เราก็อธิษฐานไว้ทุกครั้งก็แล้วกัน ถ้าเกิดเราอยากได้ตาที่สามจริงๆ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญต่อผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อเอื้อให้เขาบรรลุธรรมได้ง่ายๆ และอธิษฐานให้เราได้บังเกิดเป็นดวงตาเห็นธรรมด้วย และบังเกิดเป็นการมองเห็นใน ในในภาคพิเศษ การมองเห็นโดยพิเศษนั่นคือตาทิพย์หรือตาที่สามนั่นเอง รวมไปถึงการตัดแว่นถวายพระแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ไม่น้อยเช่นเดียวกัน เป็นต้น ดังนั้นนี่คือสิ่งที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดตาที่สามทุกอย่างมันเกิดขึ้นต่อบุญจากบุญบารมี ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการอธิษฐานหรือมีทางลัดอะไรอย่างเดียว ถ้าเกิดพวกเราอยากได้ตาที่สามจริงๆ ก็ต้องสะสมบุญบารมีเอา แต่ถ้าเกิดเป็นเสด็จพ่อองค์เพชรแนะนำก็แนะนำว่าไม่สมควรที่จะไปสะสมบุญเกิดตายแล้วตายอีกมาเพื่อแลกกับการมีตาที่สามให้บรรลุมรรคผลนิพพานไปได้เลยดีกว่า และบรรลุมรรคผลนิพพานจะพร้อมกับตาที่สามหรือไม่ก็ปล่อยมันไป อย่าไปสนใจมัน เอาให้ด้วยได้ดวงตาเห็นธรรมก็พอแล้ว ปิดประตูอบายภูมิให้ได้ก็พอแล้ว นี่จะเป็นคำแนะนำของเสด็จพ่อองค์เพชรค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ